ครับส่วนเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มแรกที่เข้ามาในประเทศไทย 39 คนวันก่อนนี้ ผลตรวจโควิด -19 ออกมาแล้วเป็นลบทั้งหมดไม่มีใครติดเชื้อ ถ้าจะดูตัวเลขเนี่ยถึงสิ้นเดือนจะมีนักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามา 300 คนนะครับและตั้งแต่ต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปก็จะเริ่มเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวจากยุโรปครับนอกจากนี้เมื่อวานนี้โฆษกของสบคคุณหมอทวีสินบอกว่าจะมีเรือยอชต์ขนาดใหญ่ซุปเปอร์ยอชต์ครับเรือสำราญขนาดใหญ่ 30 เมตรขึ้นไปก็จะเข้ามาเทียบท่าในประเทศไทยอย่างซุปเปอร์ยอชต์เนี่ย 27 ลำเรือ cruiser อีก 33 ลำรวมผู้โดยสารที่จะเข้าไทยนะฮะ 600 ถึง 650 คนก็จะสร้างรายได้ให้กับประเทศปีละ 2,100 ล้านบาทก็จะมีการกักตัวบนเรือก่อน 14 วันหลังจากนั้นตรวจหาโควิด -19 3 ครั้งและถ้าได้รับหนังสือรับรองจากกรมเจ้าท่า เทียบท่าเลยฮะเที่ยวในประเทศไทย 600 ถึง 650 คนเดี๋ยวรอจับตากันนะครับเมื่อวานนี้มีประเด็นเรื่องของการเสนอการกักตัวด้วย
ค่ะ
จาก 14 วันจะลดเหลือ 10 วันปรากฏว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขยืนยันเป็นเรื่องจริงนะครับกำลังทำเรื่องเสนอครับลด 14 วันเหลือ 10 วัน ก็จะช่วยหลายอย่างทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วก็เรื่องของนักท่องเที่ยวด้วยแต่ก็ต้องรอทางสบคชุดใหญ่ตัดสินใจเมื่อวานโควิด -19 ติดเชื้อเพิ่ม 9 รายนะครับทั้ง 9 รายเป็น state quarantine ทั้งหมดครับ
อืม